ปีก่อนที่มีการหาตัวนายกรัฐมนตรีกันก่อนจะไปโหวตกันในสภา
ครับ
มีภาพอาจารย์ปรากฏเดินทางเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า นาทีนั้นเนี่ย อาจารย์ช่วยช่วยครับเหตุผลอะไรมันถึงกลายเป็นคุณแพทองธารไม่ใช่อาจารย์
มีผมมีมีมี ภาพผมปรากฏว่าไปบ้านจันทร์ส่องหล้า
มีภาพปรากฏ
ให้ผมไปรู้อะ เพราะว่านะ
แบบนั่งรถเข้าไปอย่างเงี้ย
นะนะ นี่แหละ คุณเห็นผมเข้าไปบ้านจันทร์ส่องหล้า นะผมเองยังจำไม่ได้ว่าผมไม่ใช่ไม่เคยไปผมไปผมรับว่าผมเคยไป
ครับ
นะ นะบางทีผมมีที่บ้านเนี่ยนะทำขนมขนมอะไรนะผมก็เอาไปฝากท่านด้วยความเคารพนับถือท่านมันก็มีนะแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่าเหตุการณ์นั้นนะผมไปจริงหรือไม่หรือไปทำอะไร เพราะฉะนั้นจริงๆเราจะเอาแค่คนไปนะเข้าไปในบ้านแล้วจะบอกว่าโอ้โหนี่เข้าไปนะสงสัยจะไปไปขอเป็นนายกแล้วเว้ยแต่ว่าถ้าจะมาพิสูจน์ว่าโอ้โหผมก็ไปขอเป็นนายกนี่ก็ต้องต้องเรื่องใหญ่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วไม่ใช่กับของ่ายๆนะเออถ้าไปแล้วไปบอกว่าวันนั้นรู้สึกหิวแล้วไปขอข้าวท่านกินสัก จานหนึ่งนี้ยังมีความเป็นไปได้นะแล้วท่านก็คงไม่ขัดข้องด้วยในการที่พอเห็นหน้าก็รู้จักกันอยู่แล้ว